ครับท่านผู้ชมผมก็ไปเดินพาท่านผู้ชมชมนาเกลือ ซึ่งเป็นเกลือสินเธาว์ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ ก็ได้เห็นวิธีการทำเกลือสินเธาว์ ครับ ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะครับพอเราขับรถเลี้ยวซ้ายที่จะไปคำชะโนดเนี่ยไปบึงกาฬต่อเนี่ยนะครับเราก็ได้จะได้เห็น ร้านสองข้างทางเนี่ยเขาก็ขายเกลือกันอยู่ซึ่งเป็นเกลือสินเธาว์เดี๋ยวจะจอดลงไปซื้อสักหน่อยนะครับผมก็มาจากเมืองทะเลจะเอาเกลือสินเธาว์ไป ดูซิว่า เกลือสินเธาว์กับเกลือทะเลมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับครับนี่ก็เป็นเกลือสินเธาว์เอาเป็นว่า ร้านนี้เจ้าของร้านไม่อยู่ แต่เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ขายกล้วยไม้ด้วยนะ นี่เขาขายกล้วยไม้ด้วย แต่เจ้าของไม่อยู่เดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งก็แล้วกันนะครับ มีร้านอยู่เรียงรายเลยทีเดียว นะครับอันนี้เจ้าของร้านอยู่สวัสดีครับคุณ เอ่อสวัสดีครับคุณพี่อันนี้คือเกลือสินเธาว์ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเกลือป่น
เกลือ ไม่เกลือป่นเกลือสินเธาว์ เกลือต้มเกลือสุก
เกลือต้มหรือเกลือสูบ
เกลือสุก ต้มให้สุก
ต้มให้สุกแล้ว
ครับ
เอ่อ
นี่ไอโอดีน
อันนี้อันนี้เป็นยังไงนะ
ไอโอดีน
เกลือไอโอดีน
ครับอันนี้ดอกเกลือ
อันนี้คือดอกเกลือดอกเกลือเนี่ยมันเป็นอย่างไรครับคุณพี่
ครับ มันเป็นมันเป็นเกลือหัวแรกน้ำแรก
เป็นเกลือหัวแรกหรือเป็นเกลือน้ำแรก
น้ำแรก
เอ่อ
แล้วช้อนลงมาเป็นเกล็ดเกลือ
อ๋อ
มัน
แล้วแล้วก็เกลือน้ำที่สองจะเป็นอันไหนอะ
นี่ครับ
เป็นเกลืออันนี้นะครับเป็นเกลือน้ำที่สอง
ครับที่ที่สาม
แล้วก็นี่ก็คือเป็น
เกลือดานให้วัวเลีย
อันนี้อันนี้เป็นเกลือดาน
ครับให้วัวเลีย
ให้วัวเรียให้วัวเลียให้วัวกิน
ครับ
อ๋อเป็นเป็นน้ำเป็นน้ำที่สาม
เอาเกลือเป็นน้ำครับ
อ่าเป็นน้ำที่สาม
อันนี้เกลือดิบ
อันนี้เกลือดิบมันเป็นยังไงครับ
ครับเกลือเกลือดิบที่มันตากตามทุ่งนา
อ๋อเกลือดิบที่ตากตามทุ่งนา
ที่เรามองเห็นตามทุ่งนา
ครับ งั้นเออผม
ถ้าบางนอกเขาจะเรียกเกลือบอกเบ็ก
แต่ แล้วเกลือที่ดีที่สุดที่จะต้องซื้อไปกินนี่คือเกลือไหน
เอาอร่อยไม่เค็มจัดไม่อะไรก็ต้องตัวนี้
ต้องเป็นดอกเกลือ
ครับ แต่ตัวนี้มันพิเศษของมันคือสปาผิวขัดผิว
อ๋อมันเป็นเอาไปเป็น
เกลือสปา
อ๋อเป็นเกลือสปาเอาไปขัดผิว
ครับกินก็ได้ปกติ
ครับ
อร่อย
ถุงถุงหนึ่งมีเอ่อถุงใหญ่นะมีกี่ถุงเล็กครับ
มีหกถุงครับ
เท่าไหร่นะครับ
มีหกถุงห้าสิบบาท
มีหกถุงห้าสิบบาทอ่ะงั้นผมซื้อหกถุงแล้วกันนะครับ
ก็นั่นแหละ
อ่า
นั่นแหละ
อันนี้เขาเรียกว่าเกลือ
ดอกเกลือ
เป็นดอกเกลืออ่า
ภาษาบ้านเราก็เรียกเกล็ดเกล็ดเกลือ
แล้ว เป็นเกล็ดเกลือแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเกลือเกลือเกลือเม็ดเม็ดอย่างนี้ล่ะครับ
มันเกลือที่ทำพวกนี้มันจะไป ทำอะไรฟอกปลาหมึก
เอาไปเอาไปเอาไปแช่ปลาหมึก
ฟอกฟอก
เอาไปฟอกปลาหมึก
เอาไปตีปลาหมึกแล้วก็ไปทำปุ๋ย
เอาไปทำปุ๋ย
ทำปุ๋ยแล้วก็หมักปลาร้าก็ได้
เอาไปหมักปลาร้าก็ได้
ครับ
เกลือพวกนี้มันจะถูกกว่าเกลือทะเลไหมครับ
ครับครับถูกกว่า
อ๋อมันจะถูกกว่าเกลือแล้วนาเกลือมันอยู่แถวไหนครับ
บริเวณบ้านดุงรอบบ้านดุงนาเกลือหมด
บ้านดุงนี้นาเกลือหมดเลยเอ๊ะแถวนี้ก็ทำนากันไม่ได้ดินมันเค็ม
ครับ มาเป็นบางที่ครับ
เป็นบางที่นะ
เขาทำตามลำห้วยข้างลำห้วย
อ๋อข้างลำห้วยถึงจะทำได้
ครับมันจะมีคลองน้ำ
อ๋อครับ
ข้างล่างมันจะเป็นภูเขาเกลือ
ข้างล่างจะเป็นภูเขาเกลือ
เขาเขาเจาะเหมือนน้ำบาดาล
ครับ
แล้วก็ลงไปแล้วก็สูบขึ้นมา
ครับ
มาใส่แอ่ง
ครับ
แล้วก็พัก
ครับ
ให้น้ำมันใส
ครับ
ตกตะกอน
ครับ
เสร็จก็สูบไปใส่กระทะ
สูบไปใส่กระทะ
ครับให้น้ำใสน่ะ
จนจนให้เราก็ไปต้มเหรอครับ
ครับครับต้ม
โอ้
สักขยาย
อืมคุณพี่ขายเกลือมานานหรือยังครับเนี่ย
ประมาณ เกือบยี่สิบปีแล้วครับ
กับยี่สิบขายดีไหมครับ
ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย
เหรอ
ครับ
อืมอ๋อเพราะมีโรคโควิดใช่ไหม
มันก็มีผสมมันละ
อืม
เมื่อก่อนมันเคยได้ ตอนที่ถนนยังไม่เสร็จใช่ไหม วันหนึ่งสี่พันห้าพันสามพัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้พันหนึ่งสองห้าร้อยเจ็ดร้อย
อ๋อเหรอโอ้ขายได้น้อยลงนะอ่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ดีนะครับ
ครับ เมื่อก่อนนี้ไอ้ร้านขายเกลือไม่ค่อยเท่าไหร่
เมื่อก่อนร้านขายเกลือมันน้อยด้วย
มันมีสิบกว่าร้าน
โอ้ตอนนี้ตอนนี้ร้านขายเกลือก็เยอะแข่งกัน
ห้าร้านสิบร้าน จาก จากตรงไอ้สะพานมาน่ะ ถึงตรงนี้สิบเจ็ดล้านแล้ว
โอ้สิบเจ็ดล้านเลยเหรอ
ครับ
โอ้ครับอ่ะเอาเป็นว่าผมช่วยอุดหนุนนะครับเอาดอกเกลือไปเป็นเกลือสปานะครับ
ครับเฮียมาจากไหนครับ
โอ้ผมผมมาจาก Cholburi ก็จะมาดูอ่ะไม่เป็นไรครับไม่ต้องทอนผมให้หกสิบบาท
อ๋อ ขอบคุณครับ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 
อ่าขอบพระคุณมากที่ให้ข้อมูล้
โอ ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับนี่ก็ได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเกลือสินเธาว์เขาเรียก
ครับ นี่เขาเรียกเกลือทะเลคล้ายๆเกลือทะเล
อ่า
นี่ก็ไอโอดีนนี่ดอกเกลือ
ไอ้นี่ไอโอดีนนี่หมายความว่าคือเขาไปผสมไอโอดีน
ครับเอาไปผสมหมอ
คือ
หมอ
คือเกลือสินเธาว์เนี่ยมันจะไม่มีไอโอดีน
ครับ ครับเนี่ย
อ่า
ไม่มีแต่ครับหมอสาธารณสุข
ไม่มี อืม
เขาจะรับมาที่รับเกลือนี่ไปผสมโรงงาน
อ่า อ๋อไปผสมที่โรงงานไปผสมไอโอดีนออกมา
ไอโอดีน ครับ
อันนี้ก็จะแพงกว่าสิ
ไม่แพงครับ
อ๋อไม่แพง
ครับก็ต้องตกถุงละสิบบาท
ตกถุงละสิบบาท
ครับ
ก็คือเพื่อชาวบ้านได้กินแล้วจะได้มีไอโอดีนนะ
เขาให้กินป้องกันโรคคอพอก
อ๋อ กินป้องกันโรคคอหอยพอกเออคือถ้ามันไม่มีไอโอดีนจะเป็นโรคคอหอยพอกครับก็ขอบคุณคุณคุณพี่มากครับชื่ออะไรครับ
โรคคอพอก ครับ ผมชื่อ นายแดงครับ
นายแดงขอบคุณที่ให้ข้อมูลผมแล้วก็ให้ข้อมูลประชาชนด้วยนะครับว่าเออที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะครับก็จะมีการทำเกลือ
คำชะโนดนี่แหละทางไปคำชะโนด
ทำเกลือสินเธาว์ ทางไปคำชะโนด
ครับจากนี้ไปวัดดุงคำชะโนดสิบสี่กิโล
อ๋อสิบสี่กิโลไปคำชะโนดนะครับก็เอ่อใครผ่านมาทางนี้ก็แวะซื้อเกลือนะครับ
ครับ ครับครับผม
ราคามันจะถูกกว่าเกลือทะเลนะ
ครับครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
คุณครับ ครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับนี่ก็เดินมาดูนาเกลือนาเกลือสินเธาว์ เกลือสินเธาว์ที่อำเภอบ้านดุงเนี่ยนะครับก็จะอยู่ริมทางหลวงหมายเลขสองศูนย์เก้าหกทางที่จะไปคำชะโนดจากอุดรธานีนะครับก็จะมี บริเวณนี้ก็จะมีนาเกลือแล้วก็ร้านขายเกลืออยู่เรียงรายสองข้างทางเลยครับมีคราบเกลืออยู่ นี่คือน้ำเกลือที่เขาเอามาแช่ไว้ บริเวณนี้ก็จะมีโรงแรมรีสอร์ทแล้วก็มีสปาด้วยนะครับก็เลยถือโอกาสที่จะจอดทำสปาแล้วก็ก่อนที่จะเข้าสปาเนี่ยนะครับสปาเกลือเนี่ยก็เดินไปดูนาเกลือสักหน่อยเป็นการออกกำลังกายเป็นการวอร์มออกกำลังกายนะครับวิวทิวทัศน์ของทุ่งนาเกลือนี่ก็สวยงามดีทีเดียวนะครับก็เป็นทุ่งโล่งไปทีเดียวนะครับไปดูนาเกลือกันว่าเป็นอย่างไรความแตกต่างระหว่างเกลือทะเลกับเกลือสินเธาว์นั้นก็มีความแตกต่างกันนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นคราบเกลือ ครับที่มันอยู่ที่นาเกลือนะนี่มันเกาะกับขอนไม้อยู่เกลือสินเธาว์เนี่ยเรียกอย่างนึงว่าเกลือสูบหรือเกลือต้มนะครับเพราะว่าวิธีแบบแบบชาวบ้านนี่ก็จะใช้ต้มเอานะครับใช้กระทะต้มคือสูบน้ำมาจากใต้ดินแล้วก็เอามาต้มนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นคราบเกลือที่เป็นตกผลึกอยู่นะครับในริมคันนาเกลือนะครับก็ไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่นะครับผมอยู่เมืองชลเนี่ยก็เป็นเมืองทะเลก็เห็นแต่เกลือทะเลแหละครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการเก็บเกลือแล้วล่ะครับ โอ้ อันนี้เป็น
เบิ่งเกียร์ขาวบ่ครับ
อันนี้เป็นเกลือเกลือแรกหรือเกลืออะไรครับเนี่ย
ก็เก็บเกลือจากนาเกลือมากองกองรวมกันไว้แล้วก็มา
เป็นเกลือนั่นนี่
รูดใส่กระสอบส่งโรงงานละครับ
เกลือน้ำแรก
เกลือสินเธาว์เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมเนี่ยต่ำแต่ว่าไม่มีไอโอดีนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กๆกินเกลือสินเธาว์ไปเยอะๆเนี่ยมันก็
เออ
ขาวโพด
จะขาดไอโอดีนซึ่งการขาดไอโอดีนเนี่ยจะทำให้ เด็กเนี่ยแคระแกนไม่โตนะครับแต่ก็เหมาะสำหรับคนที่แพ้ไอโอดีนหรือแพ้อาหารทะเลเนี่ยก็กินเกลือสินเธาว์ก็จะกินได้สบายเลยทีเดียวครับ เกลือมากรองรวมๆกันไว้ก็จะตกผลึกเป็นก้อนแข็งต้องเอาไม้มากระแทกให้มันแตกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปถ่ายในนาด้วยนะครับ
ได้ไม่เป็นไรไปเลย
ครับครับขอบคุณครับ
แล้วก็เกลือสินเธาว์
เกลือสินเธาว์นะอืมครับ สูบน้ำเกลือขึ้นมาขังไว้แล้วก็ปล่อยให้พระอาทิตย์เผาให้มันแห้งไป จนเพิ่มความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนตกผลึกเป็นก้อนเม็ดเกลือนะครับอันนี้ก็ พอตกผลึกเป็นก้อนเม็ดเกลือแล้วเขาก็มาครูดนะ นี่ กำลังครูดอยู่ นะ สวัสดีครับ อันนี้กำลังเก็บเกลือเหรอครับ อ๋ออันนี้เอ่อ ครูดขึ้นมาตากไว้ก่อน โอ้กี่กี่น้ำครับถึงได้เกลือขนาดนี้
ครึ่งเดือนครับสิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อ คือประมาณครึ่งเดือนนะก็คือสูบน้ำจากใต้ดินขึ้นมา
ครับอยู่บ่
บ่ออยู่ไหนอยู่ตรงนู้นอ๋อเข้าใจละคือน้ำใต้ดินนี่มันเค็มอยู่แล้ว สูบเหมือนน้ำบาดาลเนี่ยใช่ไหม อ๋อสูบขึ้นมาแล้วก็เอามาขังไว้
ค้างไว้อ่างไว้
เอามาพักไว้ตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ครับ
พักเสร็จแล้วก็ปล่อยลงมา ปล่อยลงมาอันนี้ สิบห้าครั้งกี่ครั้งครับเนี่ยถึงจะตกเป็นเม็ดเกลือแบบนี้
ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนโอ้พอนี่นั่นเสร็จก็เอาใส่กระสอบ
ครับ
ใส่กระสอบไว้ โอเค ขอบพระคุณมากนะครับที่ให้ความรู้ครับขอบคุณครับ ที่บ้านดุงนี้มีนาเกลือเยอะไหมครับ
ครับ อยู่แถวบ้านทง บ้านทงบ้านกล้วย
บ้านทุ่งบ้านกล้วยเยอะกว่านี้
ครับบ้านอะไร บ้านฝาง
บ้านฝางคือสรุปทั้งอำเภอเลยนะมีแต่น้ำเค็มนะครับขอบคุณครับโอ้ เดี๋ยวผมเดินไปดูตรงนู้นหน่อยในกระสอบขอบคุณครับ
ตามสบายเลยครับ
ครับตามสบายขอบคุณครับ เกลือมันเริ่มตกผลึกแล้วเนี่ย เกลือมันเริ่มตกผลึกแล้ว
นี่เกลือก็ตกผลึกหนาเลยทีเดียวนะครับเกลือสินเธาว์เนี่ยก็จะมีความป่นมากกว่าเกลือสมุทรหรือเกลือทะเลความเค็มก็จะน้อยกว่าด้วยนะครับในการในการทำนาเกลือเนี่ยก็จะทำกันในช่วงตั้งแต่หมดฝนก็คือประมาณพฤศจิกายนจนถึงเดือนเมษายนนะครับเพราะว่ามันต้องใช้แสงแดดในการตากไงเพราะฉะนั้นท่านก็
นี่คงจะสิบห้ามื้อแล้วมั้งครับ พูดใส่กระสอบ
ทำกันในช่วงที่มันหมดฝน เมื่อหมักน้ำเกลือได้สิบห้าวันเกลือจะตกผลึกเยอะแล้วก็จะใช้คราดละครับมาคราดให้มันแตกบางทีก็ต้องใช้รถไถย่ำก่อนนะครับรถอีแตนเนี่ยนะครับย่ำให้มันแตกก่อนแล้วก็เอาคราดครูด
นี่คือลักษณะของ อ่า เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ย รั่ว
มากองรวมๆกันไว้
หรืออะไรคราดนะคราด มีเป็นซี่ๆแบบนี้นะครับ มาคราด แล้วก็เอามากองกองแล้วก็ใส่กระสอบ อันรถรถไถนานั้นเขาทำอะไรครับน่ะ
เหยียบเกลือให้แตกค่ะ
อ๋อเหยียบเกลือให้แตก คือมันจะ มันจะเป็นแผ่นหนาเลยไอ้อย่างทางด้านขวานี่เก็บได้แล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อเก็บได้แล้วก็คือต้องเอารถมาเหยียบให้มันแตก
บ่ค่ะบ่ได้บ่ได้ใส่ค่ะตอนนี้ เดี๋ยวมันเป็นหน้าปูนค่ะมันแข็ง
อ๋อมันแข็ง โอ้เดี๋ยว นี่เลยเนี่ยมันจะแข็งเป็นแผ่นๆแบบเนี้ย นะ เกลือมันตกผลึกอะ
การทำนาเกลือตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการทำเป็นเพื่ออุตสาหกรรมนะครับเป็น mass product เลยทีเดียวส่งขายเป็นตันๆ ตันหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับก็เยอะเลยทีเดียวแถบนี้เกือบทุกตำบลแถวภาคอีสานเนี่ยก็จะมีนาเกลือสินเธาว์เยอะทีเดียวนะครับบริเวณอำเภอบ้านดุงตรงใกล้ๆอำเภอตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะทำเป็น mass product ก็คือ ส่งโรงงานอุตสาหกรรมกันเป็นส่วนใหญ่ครับนี่รถไถนาก็ครูดเกลือให้มันแตกนะครับแล้วก็เอาคราดมาครูดกองรวมกันไว้ ก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่กับการทำเกลือสมุทรหรือเกลือทะเลล่ะครับ แต่สิ่งแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือที่นาเกลือสินเธาว์เนี่ยจะไม่ค่อยมีนก เพราะว่ามันไม่มีปลาติดขึ้นมาด้วยครับ แตกต่างจากเกลือทะเล ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากน้ำทะเล เพราะฉะนั้นก็จะมีกุ้งหอยปูปลาติดมาด้วยนกก็เยอะครับ
รถเอามาขนเกลือใช่ไหม อ๋อขนเกลือ อ๋อครับ สวยมากขอบคุณครับ เอาตามสบายเลย
ตรงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาก็ใช้วิธีไม่ต้องเอามือคนทำแล้วครับ ใช้เครื่องป่นเกลือเลยละครับ แล้วก็บรรจุใส่กระสอบส่งขึ้นรถเลยนะครับ ก็มีคนงานมาตักเกลือเพื่อที่จะเอาไปป่นให้มันก้อนเท่าๆกันละเอียด แล้วก็ป่นลงกระสอบเลยครับ มีกระสอบรองอยู่ แล้วก็มีคนห่อแล้วก็มัดนะครับ ส่งขึ้นท้ายรถบรรทุกส่งโรงงานเลยนะครับ หรือส่งไปขายตามต่างจังหวัดต่างๆนะครับ ขั้นตอนการถ่ายทำนี่นะครับ ผมก็ขออนุญาตเขานะครับ ทุกคนก็ยินดียิ้มแย้มแจ่มใสไม่รังเกียจที่จะให้ถ่ายครับ ขอบคุณมากนะครับ เดินต่อมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาใช้เครื่องรถไถนาเนี่ยนะครับ สูบน้ำบาดาลหรือน้ำเกลือนั่นเอง น้ำบาดาลมันเค็มนะครับ ก็สูบขึ้นมาแล้วมาใส่แปลงนาไว้นะครับ แล้วก็สูบต่อๆกันไปนะครับ ก็มาหมักไว้ตากแดดนี่นะฮะ ก็น้ำน้ำเกลือนะครับ ขึ้นมาจากใต้ดินเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดสูบไปนานๆเนี่ยนะครับ ดินมันก็จะยุบลงนะครับ บางทีมันก็จะยุบลงไปด้วย เพราะว่าน้ำมันซึมลงไปแทนที่ไม่ทัน มันก็จะเกิดอาการยุบตัว แล้วก็การทำนาเกลือกันเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีปัญหากับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ครับ ผมก็พามาเดินดูแล้วตัวเองก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ อากาศก็สดชื่นมากทีเดียวครับ บริเวณนาเกลือ เพราะมันเป็นที่โล่งนะครับ ก็ฟ้าก็ใสแสงก็สวยครับ
ครับท่านผู้ชมผมก็ไปเดินพาท่านผู้ชมชมนาเกลือ ซึ่งเป็นเกลือสินเธาว์ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ ก็ได้เห็นวิธีการทำเกลือสินเธาว์ ครับก็ แต่ว่าเป็นเกลือที่ไม่มีไอโอดีนนะฮะ มันก็จะ เกิดโรคคอหอยพอกได้เพราะฉะนั้นบรรดาจะมารับประทานหรือเอามากินเนี่ย มันต้องไปผสมไอโอดีนด้วยนะครับ ก็ได้ได้ความรู้ได้ภาพวิวที่สวยงามแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ทำนาเกลืออยู่แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้การต้อนรับนะครับ หลังจากที่ชมนาเกลือแล้วเดี๋ยวจะไปสปาเกลือ นะเดี๋ยวจะดูซิว่า เกิดมาก็ยังไม่เคยนะครับสปาเกลือ ดูซิว่ามันจะมีประโยชน์ยังไงต่อร่างกายนะครับ ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาจนจบครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ